ที่จังหวัดพะเยาค่ะคุณผู้ชมได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดพะเยาประจำปี 2568 ซึ่งตั้งเป้าลดจุดความร้อนและพื้นที่เผาไหม้ไม่น้อยกว่า25%ค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองพะเยา นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดพะเยา ประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน รวมถึงมอบชุดอุปกรณ์ดับไฟป่าให้กับเจ้าหน้าที่และเครือข่ายในพื้นที่อีกด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวว่าในปี 2567 ที่ผ่านมาจังหวัดพะเยาได้บูรณาการทุกหน่วยงาน สร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันทำให้จุดความร้อนหรือว่าจุดฮอตสปอตลดลงกว่า40%และในปีนี้ได้ตั้งเป้าลดจุดฮอตสปอตและพื้นที่เผาไหม้ลงไม่น้อยกว่า25%จากปีที่แล้ว ผ่านการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน สร้างเครือข่ายร่วมกันงดการเผาในพื้นที่ป่า ลดการเผาในพื้นที่โล่งและอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ค่ะประกอบด้วยการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า การสาธิตการจัดการเชื้อเพลิงใบไม้และเศษวัสดุการเกษตร การสาธิตการดับไฟและการใช้อุปกรณ์อย่างปลอดภัยโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 500 คนค่ะ จังหวัดแพร่ค่ะมอบความสุขส่งใจให้เด็กพิเศษในวันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่ 2568 กันค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดงานวันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่ภายใต้ชื่องานส่งใจให้เด็กพิเศษประจำปี 2568 โดยความร่วมมือระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนชมรมและสมาคมต่างๆจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้รับโอกาสในการสนุกสนานและกล้าแสดงออกในการสร้างสรรค์ตลอดจนพัฒนาทักษะทางร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ
ภายในงานก็มีการอ่านสารจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจกับเด็กๆและครอบครัวพร้อมทั้งมีกิจกรรมที่หลากหลายเช่นการแสดงความสามารถของนักเรียนการเล่นเกมการแจกของขวัญของรางวัลการบริการอาหารและเครื่องดื่มซึ่งสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขเด็กๆและผู้ปกครองที่มาร่วมงานครับ
ของศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะ ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติสำหรับเด็กพิเศษประจำปี 2568 ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมเห็นคุณค่าเด็กพิการ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดงานวันเด็กแห่งชาติสำหรับเด็กพิเศษประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะครูอาจารย์ พ่อแม่ผู้ปกครอง เด็กและเยาวชน รวมทั้งเด็กพิเศษร่วมกิจกรรม
กิจกรรมภายในงานก็ประกอบด้วยการมอบทุนการศึกษาโดยได้การสนับสนุนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ที่มีจิตกุศล การจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มให้กับเด็กและเยาวชนที่มาร่วมงาน กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมฐานวิชาการ และการจับฉลากของรางวัล ตลอดจนการจัดแสดงบูธวิชาการต่างๆ และให้เด็กได้แสดงออกถึงศักยภาพของตนเอง โดยการจัดงานในครั้งนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เห็นคุณค่าเด็กพิการ ส่งผลให้เด็กมีการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ สามารถช่วยเหลือตนเอง ลดภาระผู้ปกครอง ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ และดำรงชีพได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะและวันนี้ค่ะปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ได้เตรียมมอบส่งความสุขให้เด็กๆ เปิดสวนสัตว์ให้เด็กเข้าชมฟรีค่ะ พร้อมยังลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษอีกมากมาย ที่ห้องประชุมเวียงเจ็ดลินชั้น 5 อาคารสำนักงานสวนสัตว์เชียงใหม่ นายพิชิตชิดบิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดเผยว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมพิเศษ พร้อมแจกของขวัญมากมาย ส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 โดยในปีนี้จัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 มกราคม และเปิดให้เด็กอายุไม่เกิน 12 ปีเข้าชมสวนสัตว์ฟรีค่ะ
กิจกรรมภายในงานก็ประกอบด้วยการจัดเวทีบริเวณลานการแสดงความสามารถสัตว์ บูธกิจกรรมร่วมสนุก และกิจกรรมบริเวณหน้าซูคิดโซน พร้อมถ่ายภาพกับเหล่าตุ๊กตามัสคอตและชมดอกไม้งามยามหนาว สัมผัสกับบรรยากาศแสนอบอุ่นตามส่วนจัดแสดงต่างๆ และเพลิดเพลินไปกับสัตว์น้อยน่ารักที่บริเวณมินิซู และยังมีอาหาร food truck แสนอร่อย และกิจกรรมพิเศษแสนสนุกอีกมากมาย พร้อมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษอีกเพียบเลยนะครับ เพื่อเป็นการส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆ นั่นเองครับ 11